Just Volley It! Sports commentary program.
พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่แค่เกมวอลเลย์บอลธรรมดา แต่มันคือปาฏิหาริย์ที่คนไทยสร้างขึ้นเอง ฟังให้ชัดๆเลยนะครับ ฝรั่งทั่วโลก อ้าปากค้าง ทึ่งในความเป็นเจ้าภาพของไทยเราที่ทำได้ดีกว่าหลายๆ ประเทศที่เคยจัดมา มันไม่ใช่แค่เรื่องวอลเลย์บอล แต่คือการที่ประเทศไทยพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เรามันของจริง แอดมินขอหยิบประเด็นที่โคตรจะดึงดูด ประเด็นแรก การเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่หลายประเทศไม่อยากเป็น เพราะกลัวไม่คุ้มทุน แต่ไทยเรากล้ารับ และยังทำออกมาได้ยอดเยี่ยมกว่าที่หลายคนคาดคิด กลายเป็นงานที่ทั้งโลกต้องหันมามอง ประเด็นที่ สอง พลังแฟนวอลเลย์บอลไทยที่โคตรจะคลั่งรักนักกีฬา จนเปลี่ยนทุกแมตช์ให้เป็นเทศกาล ไม่ว่าทีมไหนแข่ง แฟนๆ ก็เข้าไปเชียร์จนเต็มสนาม ไม่ใช่แค่กีฬานะครับ แต่คือวัฒนธรรมที่ฝรั่งได้สัมผัส ทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย และความเป็นมิตรของคนไทย ที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้เที่ยวไปด้วย ดูวอลเลย์บอลไปด้วย ผลกระทบทางบวก ตบให้โลกจำวอลเลย์บอลไทยคือฮับใหม่ของโลก การเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ไม่ได้แค่สร้างความประทับใจ แต่ยังสร้างผลกระทบทางบวกแบบเต็มๆครับ ตอกย้ำความเป็นเจ้าภาพระดับโลก ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่า เรามีศักยภาพในการจัดงานใหญ่ระดับโลก ทั้งๆที่ไม่ใช่ประเทศที่รวยที่สุดในโลกก็ตาม กระตุ้นเศรษฐกิจ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มูลค่าทางเศรษฐกิจที่หมุนเวียนในประเทศสูงถึงกว่า แปดพัน ล้านบาท ทั้งจากรายได้การท่องเที่ยว การจ้างงาน และการประชาสัมพันธ์ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ จากเมืองท่องเที่ยวสู่จุดกลางของการจัดงานระดับโลก และต่างชาติก็อยากให้ไทยจัดงานใหญ่ ๆ อีกในอนาคต เมื่อได้อ่านคอมเมนต์ชาวต่างชาติแล้วเราก็ฮึกเหิม แต่ในความปัง แอดมินอยากเล่าอีกมุมหนึ่งที่ไม่มีใครพูดถึงให้ฟังนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยละครับ ที่ไทยจะจัดงานระดับโลกขนาดนี้ได้ เพราะหลายประเทศเขาเกี่ยงกันที่จะเป็นเจ้าภาพ โดยเหตุผลที่ว่าไม่คุ้มทุนต้องลงทุนสูงมาก คำถามคือ แล้วทำไมไทยถึงกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้ครับ แอดมินเชื่อว่ามันเป็นเพราะความคลั่งรักวอลเลย์บอลของคนไทยล้วนๆเลยแหละครับ และความคลั่งรักนี้ไม่ใช่แค่จากแฟนๆ แต่รวมถึงผู้จัดงานและรัฐบาลด้วย ที่กล้าที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่จุดนี้ ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แล้วพอได้มาเป็นเจ้าภาพ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องการจัดงานนะครับ แต่ต้องแบกรับความคาดหวังของคนทั้งโลกที่จ้องมองเข้ามา เพราะหลายคนก็คงสงสัยว่าประเทศที่ไม่ได้รวยที่สุดในโลกอย่างไทย จะจัดไหวไหมวะ แต่พวกเราก็ทำได้ และทำได้ดีกว่าหลายประเทศด้วย แอดมินว่าตรงนี้แหละ มานั่งคิดด้วยกันว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ นักกีฬาและแฟนๆ ต้องเจออะไรมาบ้าง แล้วทำไมเราถึงเจ็บแต่ยังเชียร์กันอยู่ทุกวันนี้ มันคือเรื่องของความผูกพันที่เรามีต่อกัน ปาฏิหาริย์ของคนคลั่งรัก และวินาทีที่คนทั้งโลกจ้องมองมาก็เกิดขึ้น มันคือตอนที่ภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลก ถูกถ่ายทอดสดออกจากสนามสี่แห่งของประเทศไทย และปรากฏให้เห็นภาพที่น่าเชื่อถือ ภาพที่กองเชียร์เป็นมิตรและให้เกียรติคู่ต่อสู้เสมอ ภาพที่สนามเต็มไปด้วยพลังงานบวก และเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม ภาพที่คนไทยเป็นเจ้าภาพได้ดีกว่าหลายประเทศ มันคือวินาทีที่เราทุกคนพร้อมใจกันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พวกเขาไม่ได้มาดูแค่วอลเลย์บอล แต่พวกเขารู้สึกถึงการต้อนรับที่อบอุ่นตลอดเวลา นี่ไม่ใช่การจัดการแข่งขันกีฬา แต่มันคือการที่เราบอกให้โลกรู้ว่า นี่คือประเทศไทย มันคือการพิสูจน์ว่าประเทศเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพทุกอย่าง และทำได้ดีกว่าหลายประเทศด้วย ยอดเยี่ยม อลังการ และไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว ผลลัพธ์จากความคลั่งรักและความกล้าหาญของเรามันเกินคาดมาก จากที่หลายประเทศกลัวว่าการเป็นเจ้าภาพจะไม่คุ้มทุน แต่ไทยเรามีรายได้หมุนเวียนในประเทศกว่า แปดพัน ล้านบาท ครอบคลุมหลายมิติ ทั้งการท่องเที่ยว การจ้างงาน และการประชาสัมพันธ์ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองนะครับ แต่มันเป็นการยกระดับให้ประเทศไทยขึ้นสู่ระดับสากล ชาวต่างชาติชมไม่ขาดปากว่า ไทยไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่เราคือจุดกลางของการจัดงานระดับโลก และยังคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตประเทศไทยจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญในการจัดงานเมกะอีเวนต์ระดับนานาชาติ แอดมินบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือผลจากความตั้งใจ ความรัก และความมุ่งมั่นของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนักกีฬา สมาคม ผู้จัดงาน และที่สำคัญที่สุดก็คือแฟนๆวอลเลย์บอลอย่างพวกเราที่คอย support อยู่ไม่เคยห่าง มันคือชัยชนะของคนไทยทุกคน ของนักกีฬา ของทีมงาน และของแฟนวอลเลย์บอลอย่างพวกเราที่เจ็บแต่ยังเชียร์ นี่แหละชัยชนะที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราได้เห็นจากการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การจัดการแข่งขันที่ไร้ที่ติ หรือรายได้ทางเศรษฐกิจมหาศาลกว่า แปดพัน ล้านบาท แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ หัวใจของคนไทยทั้งประเทศครับ การที่เรากล้าที่จะเป็นเจ้าภาพ ทั้งๆที่หลายประเทศเกี่ยงกันเพราะกลัวไม่คุ้มทุน การที่เราทำทุกอย่างด้วยใจรัก จนเปลี่ยนทุกแมตช์ให้เป็นเทศกาล มันคือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่เรื่องการท่องเที่ยว แต่เรามีศักยภาพที่จะเป็นจุดกลางของการจัดงานระดับโลกได้ และเราจะถูกจดจำในฐานะประเทศที่มีกองเชียร์ที่คลั่งรักวอลเลย์บอลอย่างแท้จริง นี่คือชัยชนะของพวกเราทุกคน ของนักกีฬา ของทีมงาน และของแฟนวอลเลย์บอลอย่างพวกเราที่เจ็บแต่ยังเชียร์ แล้วเราจะไปให้สุดกว่านี้ครับ ถ้าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ยังทำให้ฝรั่งอึ้งได้ขนาดนี้ และถ้าต่อไปทีมชาติไทยของเราได้เข้าไปเป็น แปด ทีมสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้นครับ แอดมินว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าตัว ในความคิดเห็นท่านผู้ชม ทีมชาติไทยถ้าได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย บรรยากาศจะเป็นยังไง แชร์ความเห็นกันหน่อย แล้วไปคุยกันต่อในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะแอดมินมีเรื่องแซ่บๆมาเล่าให้ฟังอีกเพียบ สวัสดีครับ
Just volley it.
Sports commentary program.